สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับวันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ เราก็ได้เดินทางมาที่บ้านพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ เพื่อจะมาตามแนวทาง เพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพี่น้องครับ พ่อเดือนโทรไหมายังด่วนเลยสันว่าพ่อเดือนฝันดีแฮงสันว่า ครับสวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องเนาะ
ครับ
ที่ติดตามมาโดยตลอด มื้อนี้ก็ผมก็อยากฝากแนวทางเนาะความฝัน เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือมื้อนี้ล่ะ
ครับผม
สองทุ่มครึ่ง
ครับ
ตามที่ผมฝันก็คือฝันคืนเดียวก็คือแล้วเลยจบเลยนะบ่ได้ฝันอีกเลยบัดนี้
ครับ
สองคืนที่ผ่านมานี่แหละล่ะ
ฝันสองคืนเลยบ่
บ่ฝันคืนเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันสองคืนผ่านมาแล้ว
โอ้สองคืน ฝันสองคืนผ่านมาแล้ว
สองคืนผ่านมาแล้วแต่ว่าก็
อ๋อ
ก็บ่ได้ฝันมาเลยฝันคืนนั้นคืนคืนเดียวน่ะก็บ่ฝันเลยบัดนี้
ครับ
คืนเดียวน่ะก็บ่ฝันเลยบัดนี้
ครับ
ก็เลยว่าบางบางเทื่อบางทีมันอาจจะเป็นไปได้หรือบ่ได้ก็ เอฟ ซี พี่น้องก็ ลองลองพิจารณาเบิ่งหรือว่าเสี่ยงโชคเบิ่งก็ได้หรือบ่
ครับ
หรือเบิ่งไว้ก่อนก็ได้บ่เป็นหยังก็คือเป็นเลยความฝันเนาะ
ครับผม แม่น
ผมเองก็อยากให้ เอฟ ซี พี่น้องเรามีโชคมีลาภนำแน่ว่าเพื่อเป็นไปได้ ก็ให้พิจารณาหรือว่าใส่ดุลพินิจเบิ่งซอยกันเบิ่ง
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเดือนเนาะ
เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างผมก็เฮ็ดเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะเฮาก็บ่สามารถสิฮู้ได้ดอก
ครับ
เอ่อ
งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า
ถ้ามันเป็นไปได้ก็ดีอยู่ก็ถือว่าเพื่อให้ เอฟ ซี พี่น้องเฮาได้ มีโชคมีลาภนำแน่เพื่อได้อยู่ได้กิน
ครับ ถือว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปเนาะ
เออก็ถือว่าหลุดมาหลายรอบหลายงวดแล้วล่ะผมก็เลยว่าเออพักไว้ก่อนบ่จักงวดสองงวดจังซี่นะญาติพี่น้อง
ครับ บ่
เอฟ ซี เพิ่น หมดไปนำหลายจังซี่เพราะว่า
ครับ
แต่ผมก็ คัน เอฟ ซี พี่น้องมักก็จังคอยตามเนาะบ่มักก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเบิ่งไปเพื่อความ เพลิดเพลินไปเออสนุกสนานไปก็บ่เป็นหยังเฮาก็อย่า
เพลิดเพลินสนุกสนานไป แต่ทุกสิ่งอย่างก็อยากให้มันเข้าทุกงวดนะเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยากให้มันได้นั่นล่ะอยากให้มันเข้าให้ เอฟซีพี่น้องเฮาได้
ครับ
ใช้ได้สอยนั่นล่ะได้มีโชคมีลาภไปนำกันว่า
ครับ
ก็เลย ให้ ช่องที่นี่วิถีชาวบ้านเนาะแสงทองพารวยหรือว่าวิธีเริ่มง่ายนั่นล่ะว่า
ครับ
เพื่อว่า เอฟ ซี พี่น้องเพิ่น มีโชคมีลาภนำถ้ามันเป็นไปได้เนาะ
ถ้าพลาด ถ้าบ่ปล่อยก็อย่า ถ้าอยากบ่ปล่อยก็อย่ามันออกเนาะ
เออคันบ่ปล่อยก็อย่ามันออกอย่าอย่าเสียดายนะอย่าเอฟซีก็ได้โอ้อยากให้
เนี่ยเสียดาย
เอฟ ซีเพิ่น
แม่น
บางเทื่อบางทีเพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อนำก็หรือว่าอาจจะมีโชคนำกันก็ได้หรือบ่มีก็
แต่ตรงนี้ตรงนี้ ครับ
เฮาก็บ่สามารถฮู้ได้เนาะเฮาก็
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเดือนเนาะ
ลุ้นไปนำกัน เป็นแค่แนวทางให้ เอฟ ซี พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่ง
เฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
บ่ฮู้แล้วก็มันก็เลย
อ่าครับพี่น้องก็ใส่สติ
เออใส่สติใส่วิจารณญาณเนาะในการเบิ่งหรือชม
ครับผม
เฮามักก็เฮาจังคอยจัดถ้าบ่มักเฮาก็
ครับ
เบิ่งไป
เอามาเข้าสู่ความฝันของพ่อเดือนว่าพ่อเดือนไปมาจั่งใดฝันจั่งใดจั่งใด
เนาะความฝันนี่ก็คือ ความฝันนี่บ่ได้ฝันหลายแล้วก็บ่ได้ฝันยาวแล้วก็ บ่มีคนมาบอก
โอ้
แต่ว่า วิทยุนั่นเพิ่นเว้า
<laughs>
ในโทรศัพท์นะเพิ่นว่าเลขมันออกน่ะนะ
โอ้หมายถึงว่า
เออเออ
เขาเขาฟังก่อนเลขสิออกใช่ไหมเนาะ
เออเขาเขาฟังฟังวิทยุหรือว่าโทรศัพท์นี่ล่ะว่าเลขออกน่ะนะ
โอ
ว่าเลขมั้นออกแล้วเพิ่นว่านี่นะ
หมายถึงว่า รางวัลที่หนึ่งนี่บ่
จากที่หนึ่งที่สองแต่ว่าบ่ได้สามตัวได้แล้วได้สองตัวนึงได้
โอ้ก็บ่เป็นหยัง
สองตัวเม็ดเดียวเลยได้
เดินทางไปไสหือ หือได้ยินเลย
ว่าบ่ได้ยินน่ะนะก็คือจักอยู่อยู่ไสดอกแต่บ่แม่นอยู่บ้านนี่ดอกมันว่าไปบ้านใดก็บ่ฮู้ว่าอยู่ใน
บริเวณตำบล
ในหมู่บ้านนั่นล่ะอยู่ในหมู่บ้านนั่นล่ะ
อยู่ในหมู่บ้าน
เออในหมู่บ้านแต่ว่าได้ยินน่ะนะได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นเว้านั่นทีเดียวเลยได้เว้าแล้วก็เศร้าเลย
โอ้บ่ย้ำเลย
จนเท่าเดียวนี่บ่บ่ฝันเลยบัดนี้
เพราะเอ่อในวิทยุนี่เพิ่นเว้าซ้ำบ่
บ่บ่ทีเดียวแล้วเลย
โอ้ได้ยินชัดเจนเลย
ได้ยินชัดเจนผมว่าจักสิเป็นจังไดก็ลองลองเบิ่งมื้อแลงนี่ผมว่าก็
เออลองลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
เออพิจารณาเบิ่งเด้อแล้วผมก็คือเป็นเพียงความฝันเนาะ เป็นจังไดก็บ่ฮู้แต่ผมก็คิดมักอยู่ดอกในใจนั่น
ครับ เพราะว่า งวดก่อนนี่พ่อเดือนฝันก็ถือว่าเข้าเนาะ
งวดก่อนกับฝันก็ไก่เคียงแน่อยู่ก็ถือว่าเข้าอยู่
ฝันว่ารถ ฝันเห็นทะเบียนรถ
เออทะเบียนรถซาเล้งเนาะเจ็ดห้าหกเจ็ดหกห้านั่น
ซาเล้งแหม เจ็ดหกออกเจ็ดหกเนาะ
เออเจ็ดหกออกเจ็ดหกก็ถือว่า
ครับก็ถือว่าเข้าเด้องวดนั้น
สลับไปสลับมาก็ถือว่าเข้าอยู่
ครับ แต่ว่าตอนต่อไปเลข
แต่รอบนี้นี่ผมฝันเห็นได้แค่สองตัวนึงได้แต่ว่า แต่ผมก็จับใส่เห็นเป็นสามตัวอยู่ดอก
เอาก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวพี่น้องสิจับใส่ตัวใดก็เอา
เนาะ นี่เนาะก็คือความฝัน
อาครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกัน
นี่นี่ความฝันก็คือได้สองตัวนี่แหละแค่แค่ตัวนี้
ครับ
สี่สองนี่
โอ้ฝันว่าได้สี่สอง
ได้สี่สองที่ที่ว่าได้ยินว่า ออกในโทรศัพท์ในวิทยุนั่นแหละ
เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังแหน่ว่าเขาประกาศว่าจั่งใดแหน่
เขาก็ประกาศว่ารางวัลอันนี้ดิ ออกรางวัลอย่างไรรัฐบาลบ่แม่นรัฐบาลไทยเด้
โอ
เลข้เลขมันออกแล้วเพิ่นว่าเลข
รัฐบาล
ที่ออกตัวนั้นตัวนี้เพิ่นว่าน่ะนะ
ของเพื่อนบ้านนี่บ่
จักเพื่อนบ้านหรือไทยก็บ่ฮู้แต่เพิ่นบ่ได้ว่ารัฐบาลไทยหรือว่าเพื่อนบ้านจังซี่นะ
อืมแต่เราก็ไปเพื่อนเพื่อนบ้าน
คือเพิ่นว่าว่าเลขมันออกแล้วเพิ่นว่านะ
ครับผม
นี่ละสี่สองนี่จำได้แห้งสองตัวแค่นี้ล่ะ
โอ้ฝันสี่สองเลย
ตัวนี้ผมก็คิดมากเลยจับใส่ให้ซื้อดอกเจ็ดเจ็ดสี่สองนี่
จับใส่ ครับ
ส่วนตัวนี้เลขมักส่วนตัวด้วยตัวข้างล่างนี่
กันไว้
ส่วนตัวตัวนี้
คือเป็นตัวกันไว้เนาะ
นี่หก หกหกนี่คือกันไว้ถ้าว่าเลขเบิ้ลนะ
ครับ
ถ้ามักเลขเบิ้ลเลขคู่นี่ก็คือผมว่า น่าจะมาหกหก มื้อนี้
อื ม
ถ้ามันมาเบิ้ลมันก็จะมาหกหกผมคิดว่าแต่เป็นเป็นส่วนตัวดอกมัก แต่ความฝันนี่มีแค่นี้แหละวงกลมไว้อยู่นี่ มีแค่สองตัวนี่
แต่ว่า อืมแต่ว่าผมมัก
ผมว่ามันจิต
หนึ่งสี่สอง
บ่ฮู้แต่ผมแต่ว่าได้ยินสองแค่สองตัวนี่ล่ะสี่สองนี่
อืมสี่สองดังๆชัดเจนเลยเนาะ
เออชัดเจนแห้งมีซ้ำนี่ล่ะ เม็ดเดียวนี่ล่ะแต่ผมก็เลย ตอนนี้ผมขึ้นมากผมก็จับใส่ซื้อดอกเจ็ด
โอ้
เจ็ดสี่สองนี่นะ
พี่น้องมักตัวใดก็พิจารณาซอยกันเนาะ
เออพิจารณาซอยกันเด้อพี่พี่น้องมากก็ยังคอยเบิ่ง
ครับผม
คำนวณเบิ่งคิดเบิ่งว่าวิเคราะห์เบิ่งว่ามันเป็นไปได้ส่ำใดผมเองก็อยากให้มันเข้านั่นล่ะ
ครับ
แต่ผมก็คิดมากอยู่ดอก สี่สองนี่คิดว่า แต่หกหกนี่คิดมากในใจเจ้าของซื่อดอกคันมันมาคู่มันก็จะมาหกหกคิดว่านะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะจะไปหกหก
ครับ
เออส่วนตัวนี้ก็คือความฝันนี่
อืมเป็นของฝันวงวงกลมสีแดงแกงเงื้อให้เลย
ได้แค่สองตัวนี่ละ นั่นแหละผมก็เลยจับคู่เอาเจ็ดมาใส่ให้เจ็ดนี่ก็คือผมมักเอาซื่อๆดอกผมก็เลยจับมาใส่ให้เป็นเจ็ดสี่สองสินะ
ครับ
แต่เลขความฝันมีแค่สองตัวสี่สองเท่านั้น
อืมแต่ตัวนั้นเป็นเลข
เอฟ ซีพี่น้องเบิ่งแล้วก็มักกับ
เป็นเลขมากเนาะ
เออนี่คือคือเลข มักในใจเนาะส่วนตัวผมเองนี่คือมักนี่แหละ หกหกนี่ถ้าเป็นเลขเบิ้ลเลขคู่นี่ แต่สามตัวก็เจ็ดสี่สองนี่แหละ
ครับ
อืมกับพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็
พี่น้องก็พิจารณาซอยกันเด้อ
พิจารณาช่วยกันเบิ่งเด้อผมเองก็อยากให้มันได้อยากมันเข้าอยู่ดอก
แม่นครับ
อืม อยากให้พี่พี่น้องเพิ่นได้
ก็ถือว่า บ่หลายตัวอาจจะเป็นเม็ดเดียวเนาะ
แต่กันกันทุนหน่อยก็ก็ผมว่าก็สี่สองเลยแล้วกันผม
ก็ถือว่า
เออถือว่า
ลงทุนบ่หลาย
สี่สองกับสองสี่ ก็ไปก็มานำ หรือสิมักเจ็ดสี่บ่ก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอา
แม่นพิจารณาเอาไปได้สามตัวแต่ว่าเลขพ่อเดือนฝันนี่คือฝันสองตัวสี่สองสองสี่
จับคู่เอาเองเนาะไปในสามตัวนี่ ครับแต่เลขเลขความฝันในสี่สองแค่นั้น
ครับผม
ไอ้ส่วนเจ็ดน่ะผมคิดมากเอาผมก็เลยเอามาจับใส่เห็นเป็นเลขสามตัวนี่นะเจ็ดสี่สอง
ครับ พี่น้องครับก็เป็นเรื่อง
ไอ้ส่วนนี้ตัวเลขนี่เลขเบิ้ลผมว่าถ้ามาเบิ้ลก็มาหกหกเลย
ครับ
พอมันเอาพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็พิจารณาซอยกันเด้อ บางเถื่อบางที่เป็นไปได้หรือบ่ได้ก็เฮาก็บ่สามารถรู้ได้เนาะ
อ๋อ อ๋อครับเดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุป
ก็
ความฝัน
นี่ก็คือความฝันแหละผมได้ยินเขาเว้านี่ล่ะบ่แม่นคนเว้าดอกวิทยุเว้า
อ๋อเขาประกาศรางวัลอะไรไป
เออเขาประกาศรางวัลน่ะนะในในโทรศัพท์ที่เฮาเปิดฟังเปิดหยังนี่ล่ะ
อืม ครับผม
เพิ่นว่าเลขออกนั่น สี่สองเพิ่นว่าสี่สองเม็ดเดียวเลยไหนเพิ่นบ่ได้เว้าตัวอื่นเลยไหนเพิ่นเว้าแค่นั้นเอง
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้ว่าสามตัวเลยเพิ่นก็บอกแค่ว่าสี่สองเลขมันออกแล้วเพิ่นว่า
อ๋อเลขออกแล้วสี่สอง
เออสี่สอง
อืม
ผมก็เลยว่าเออสามตัว จะเอาตัวใดก็ขึ้นมาเจ็ดเอามาใส่นี่เป็นเจ็ดสี่สอง
โอเคครับผมเอา
แต่เลขความฝันนี่คือสี่สองวงกลมอะไรนี่แหละ
อ่าให้พ่อเดือนให้พ่อเอฟซีนะครับผม
เม็ดเดียว ครับก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามผมเองก็ พยายามอยู่ดอกหาแนวทางให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องเพราะว่ามันก็ห่าง เงินมาโดนแล้วมันก็หลุดมาหลายแล้ว
ครับ
มันหลุดมันพลาดมาผมก็ เดี๋ยวอีกบ่โดนดอกเดี๋ยวก็สิ
มื้อแลงนี่แหละครับ
เออแต่มื้อแลงนี่มีมีมีสิทธิ์ลุ้นเลย
<laughs> มื้อแลง มื้อแลงมีสิทธิ์ลุ้นเนาะพ่อเนาะ
ลุ้นนั่นล่ะผมว่าคันผมเองอะผมว่าคันบ่เจ็ดสี่ก็ที่สองแค่นั้นล่ะ
ครับ
คันออกเบิ้ลก็คือหกหก
อืม
ตามตามความคิดของผมนะ
สิเบิ้ลมาอีกอยู่บ่เนาะ
บอกก็บ่แน่เนาะของมัน คือว่าล่ะมัน
อ่า
ออกได้ก็ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเจ้าที่
ครับ สาธุสาธุ
อืมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเฮือนก็ดีพระภูมิเจ้าที่ก็ดีหรือว่าตลอดทั้งเทวดา ที่ปกปักรักษาก็ขอให้คุ้มครอง เอฟ ซี พี่น้องเนี่ยเด้อปีใหม่แล้วก็ขอให้เพิ่น ได้มีแต่โชคแต่ชัยมีเงินมีทอง
ครับ
เฮ็ดธุรกิจหยังก็อย่าขัดอย่าข้องให้เจริญเจริญราบรื่น
ครับผม
ขอให้ร่ำรวยเงินทองหรือว่าคิดสิ่งใดก็ ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมความตั้งอกตั้งใจนะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสาธุขอให้ปังๆเฮงๆมาแรกนี่
สาธุ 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 ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายนำโชคแล้วก็เสียงต้องรวยก็ขอขอบคุณพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับที่มีแนวทางดีมาฝากเนาะ
ขอให้มันหมาน ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางในพี่น้องเด้อก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่าว่ากัน
ครับอย่าว่ากันเถอะเนาะพี่น้องเบิ่งก็ใส่ดุลพินิจเอ้ามักก็จังค่อย
ครับพี่น้องครับ ครับที่ขาดบ่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับที่เขามากดไลค์คนละไลค์คนละแชร์คนละแชร์
ที่ เออกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเนาะเพื่อสิได้
เพื่อเป็นกำลังใจบ่ถิ่มบ่ปากบ่ปล่อยกันกลางป่ากลางดงเนาะ
แม่น สิ
คือเรื่องก็ขอให้เฮงๆปังๆไปในกันเด้อสามตัวแตกสาธุสวัสดีครับ
เขาสิลุดก็ ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันคืนนี้อ้าวสาธุสาธุสาธุ